สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ดอันพิซซ่าพ่อใหญ่นะคะเฮาสิมาเฮ็ดเคบับก่อนนะคะมื้อนี้สิเฮ็ดหน้าเคบับนะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ ใส่เนยลงไปแล้วก็เทเคบับลงไปนะคะ นี่คือเคบับสำเร็จซื้อมานะคะ แบบแช่แข็งนะคะสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศลองมาหาเบิ่งนะคะ นี่นายออกมาจากช่องฟรีซก็เอาลงมาผัดเลยนะคะ เราจะผัดให้หอมนะคะ ในส่วนตรงนี้เราก็จะใส่ตรง ผงเราจะใส่ผง ปาปริก้าลงไปนิดนึงนะคะ พริกไทยดำค่ะ อโรมอดค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ก่อนเราจะไปใส่หนามันนะคะ เพิ่มอโรมอดลงไปนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเคบับที่เราซื้อมาจาก ช่องฟรีซที่เขาแช่แข็งนะมันบ่ค่อยมีรสชาตินะคะ แต่ต้องเบิ่งก่อนนะคะ แต่ละยี่ห้อแต่ละแพ็คจะบ่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสำหรับยี่ห้อนี้นะแม่น้อยซื้อประจำเนื้อมันสิดี เนื้อมันสิแน่นแล้วก็ แซ่บกว่ากัน แต่ว่ารสชาติมันจะบ่ค่อยมี เราจะต้องมาเพิ่มรสชาติเอาเองนะคะ อันนี้ต้องอยู่ที่เราไปซื้อของนำเนาะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเคบับเฮาที่นี้เราก็จะไปเฮ็ดแป้งมันนะคะ เดี๋ยวไปเฮ็ดแป้งมันค่ะ แป้งพิซซ่านะคะแม่น้อยลงไว้ให้แล้วนะคะ ที่ไฟ YouTube นะคะ เข้าไปเบิ่งในที่หมวดหลากหลายความรู้นะคะ พร้อมทั้งซอสพิซซ่านะคะ ซอสพิซซ่าแม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะคะ อยู่ในไฟ YouTube หมวดหลากหลายความรู้เหมือนเดิมนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ เราจะเอาแป้งลงพื้นก่อนนะคะ แป้งที่ใส่เป็นแป้งสาลีนะคะ สาลีทั่วไป ก็จะเอาแป้งพิซซ่าของเรามา ครึ่ง นะจ๊ะ เฮ็ดไปเทื่อนึงแล้วนะคะสำหรับพิซซ่า ตอนนั้นเป็นหน้าทูน่านะคะ ส่วนตอนนี้จะเป็นหน้าเคบับ การกด บ่มีหยังมากมายเพราะว่าแป้งเฮานี่ส่วนผสมแม่ไหย่น้อยให้นี่ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ไม่ติดมือ ง่ายแล้วก็ บางกรอบ สูตรพิซซ่าของแม่ไหย่น้อยเป็นสูตรอิตาลีนะคะ เป็นสูตรอิตาเลียนนะคะ นี่ค่ะ หมุนไป เฮ็ดบ่ยากค่ะ แป้งเฮานี่สูตรแน่นอนแน่นอนนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว นี่ค่ะ จับหมุน หมุนไปมันจะเป็นวงกลมนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยไปเอาถาดก่อน นะพิซซ่าของแม่น้อยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ถาดมันบ่เป็น ไอ้ถาดเฮามันเป็นถาดสี่เหลี่ยมเนาะค่ะ ถ้าจะเฮ็ดให้มันกลมมันก็จะบ่สวย มันก็จะเฮ็ดให้มันเป็นสี่เหลี่ยม มันเอาใส่ในตัวตะแกรงย่างแล้วมัน บ่งามพี่น้องมันขึ้นตัวนะคะ แม่ก็จะเฮ็ดให้มันเข้ากันกับที่ทางของถาดนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ซอสลงไปค่ะ ทาให้ทั่วนะคะ เฮ็ดซอสนี่แม่น้อยเฮ็ดไว้แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะบ่เสียนะคะสำหรับซอสสำหรับแป้งพิซซ่านี่เอาไว้ 2-3 มื้อก็บ่เป็นหยังนะคะ ในตู้เย็นนะคะ ตามสูตรที่ให้นะคะเนี่ยเห็นบ่ก็ยังได้อีกรอบหนึ่งพุ่น พ่อใหญ่กินได้ตั้งหลายรอบนะคะ ใส่เคบับลงไปค่ะ เฮ็ดกินเองต้องการเนื้อหลายๆใส่หลายๆเลยค่ะเราบ่ต้องไปหวงเครื่องนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเราบ่ได้เฮ็ดขายนะคะ ดังนั้นเราก็ เฮ็ดให้มันแซ่บๆเฮ็ดให้มันคุณภาพไปโลดนะคะ เห็นบ่คะง่ายๆนะเคบับมื้อนี้ของเรา น่ากินมากมาย ตามด้วยหอมแดงนะคะ ซอย ใส่หอมขาวลงไปอีกจักหน่อย นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ชีส ชีสกับชีสแท่งใหญ่ๆนี่แหละค่ะแม่น้อยก็บ่ได้ ซื้อชีสแบบสำเร็จมาดอก นี่ชีสที่พ่อใหญ่เราหั่นกินยามมื้อเช้าแต่ละมื้อคือกัน เอาแนวขูดบักฮงเฮา ขูดใส่ลงไปโลดเห็นบ่ง่ายบ่ บ่มีอีหยังยากสำหรับแม่ใหญ่น้อยเพราะแม่ใหญ่น้อยบ่ได้เฮ็ดให้มันวุ่นวาย บ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตให้มันยุ่งยากปานนั้นนะคะนี่ค่ะ เห็นบ่คะชีสเฮามันก็ลงไปละ ใส่หน่อยใส่หลายใส่ลงไปเลยค่ะมัก ได้หลายก็ใส่ได้หลายขูดใส่ได้หลาย นี่ แซ่บๆซ้ำไหนพี่น้อง สุดเลิศอลังการ ใส่ลงไปอีก หาเงินมากก็ได้หามากินใส่ปากใส่ท้องนี่แหละ ยามกินแซ่บๆก็กินแซ่บๆโลดเนาะพี่น้องแม่นบ่ ใส่ลงไปแล้วแม่น้อยก็จะไปอบไฟ ไฟบน200ไฟบน200นะคะ ไฟบนล่าง200ไฟบนไฟล่าง200องศานะคะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอบก่อนนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งมันจะชีสจะเยิ้มแค่ไหนยังไงนะจ๊ะ ยังไม่ได้อบแล้วจะให้เบิ่งอีกทีนึงนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาพิซซ่า เคบับพิซซ่าของเรานะคะ อบแล้วนะคะ มีในใส่เวลาอบ10นาทีไฟบนล่าง200นะคะ ไฟ200บนล่าง แต่ว่าเราต้อง warm ตู้อบก่อนนะคะ ตั้งให้ตู้อบมันร้อนก่อนนะคะ ค่อยเอาไปใส่ นี่ค่ะ คือหน้าตาของเรา10นาทีเดี๋ยวตักใส่ถาดให้เบิ่งนะคะ นี่คือหน้าตาของพิซซ่าของเรานะคะ เคบับพิซซ่าเสร็จแล้วมีอะไรก็จะโรยด้วย นี่นะคะเขาเอิ้น เพชรซิเลียนะคะ หรือว่าผักชีหรือว่าขึ้นฉ่ายฝรั่งนะคะ โรยลงไปค่ะนิดนึงนะคะ ให้มีความหอม ตามด้วยออริกาโนนะคะ ผงออริกาโน มันสิเพิ่มความเป็นฝรั่งขึ้น เพิ่มความหอม ดึงรสชาติแล้วก็กลิ่นให้น่ากิน หอมหวนนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่คือเคบับพิซซ่า ในสไตล์ของแม่ไหย่น้อยนะคะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ หน้าตาน่ากินไหมคะ แผ่นบางกรอบนะคะ พิซซ่าอิตาเลียนนะคะสำหรับสูตรแป้งและสูตรซอสมีให้แล้วนะคะ อยู่ที่หมวดหลากหลายความรู้เข้าไปดูเอานะจ๊ะรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ